สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะคะ ในประเภทละครซีรีส์ยอดเยี่ยมนะคะ ได้แก่ ไม่มีดนตรีใช่ไหมคะ
ลองบิวเองได้เลยนะฮะ
ยังไงดีคะพี่แบม ดึงอันนั้นละครคุณธรรมเนาะไม่ใช่ โอเคพามพาม <laughs> โอเคค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือ พี่ชายชาตโยดม หิรัญยัษฐิติจากเกมรักทรยศค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยเป็นอย่างสูงครับ คุณชายชาตโยดมนะครับ จากเกมรักทรยศครับ เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยกับความดุเดือด ความเข้มข้น ของบทบาทนะฮะ นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมครับ คุณชายชาตโยดมครับ เรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกับคุณกรีนครับ แล้วก็รับช่อดอกไม้ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันเชิญครับ ขอบคุณคุณกรีนครับ เชิญคุณชายกล่าวครับ
เอ่อ <coughs> กราบขอบพระคุณครับทุกทุกท่านเลยที่ เป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็ <coughs> ขอโทษครับ <laughs> ไม่ได้เตรียมตัว เอิ่ม ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ที่เห็น ใน คุณค่าของบท <coughs> ตัวละครตัวนี้ที่ ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตที่มีความ เป็นมนุษย์มากๆในความรู้สึกของชายนะครับ แต่ ในขณะเดียวกันเนี่ยชายรู้สึก เป็นเกียรติ ที่มีโอกาสได้ ทำงานร่วมกับคนที่เรารักเราเคารพนับถือศรัทธา แล้วก็ได้ เข้าชิงในสาขาเดียวกันกับคนที่เรา เห็นเป็นครูบาอาจารย์ ก็กราบขอบพระคุณที่ ให้เกียรติในครั้งนี้แล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ